มาแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะมาพาบกันอีกเช่นเคยค่ะสําหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะและงวดนี้ก็เช่นเคยค่ะทางช่องได้เลขเด็ดเลขขันน้ํามนตนะคะงวดวันที่16มิถุนายน2,565เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะแต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเลขเด็ดเลขขันน้ำมนงวดนี้ค่ะจะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะเลขเด็ดตัวแรกค่ะเป็นเลข3ตัวนะคะเตรียมกระดาษจดไว้ได้เลยค่ะหวยมีไม่เยอะค่ะตัวแรกค่ะเน้นเน้นชัดๆกับเลขนี้เลยค่ะ ามด้วยตัวนี้ค่ะและตัวนี้นะคะเน้นๆเลยค่ะกับเลข3ตัวนะคะและก็เป็นเลข3ตัวสุดท้ายแล้วค่ะต่อไปนะคะจะเป็นเลข2ตัวแล้วค่ะไปดูเลข2ตัวกันต่อเลยค่ะ เลข2ตัวนะคะตัวแรกช่ดชัดๆค่ะตามด้วยตัวนี้ค่ะไปกันต่อเลยค่ะตัวต่อไปนะคะเลข2ตัวเหมือนเดิมค่ะตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะขออนุญาตไปแบบเร็วๆเลยนะคะตัวต่อไปเลยค่ะเป็นเลขสองตัวเหมือนเดิมนะคะตัวแรกขาหมาแล้วค่ะตามด้วยตัวนี้ค่ะ เป็นเลข2ตัวสุดท้ายแล้วนะคะเอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะและอย่าลืมค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกําลังใจให้ด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้ทุกคนถูกหวย,วยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะแล้วพบกันใหม่งวดหน้าค่ะสำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ